พบกับตองในรายการ FANVERSE มัมหมี่น้องขยอมมีโปรดทราบ วันนี้เต้ามดยักษ์สุดหล่อของเรากลับมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับอากาเซ่ชาวไทย กับคอนเสิร์ตเดี่ยวในรอบ 2 ปี 2024 YUGYEOM TOUR TRUSTY in Bangkok ลูกชายคนเล็กกลับสู่อ้อมอกอ้อมใจทั้งทีเหล่ามัมหมี่จะเตรียมรับขวัญกันยังไงบ้าง ตามไปเมาท์มอยกันเลยค่ะ โอ้โห ชุดจึ้งมาก นี่มาในธีมอะไรคะ
อัลบั้มของน้องอะที่มันมีดอกไม้หลายๆสีอะค่ะ ก็เลยคิดว่าจะเหมาะกับชุดนี้
ที่ใส่ชุดไทยเพราะว่าบนเอาไว้ ถ้าได้ photo group จะใส่ชุดกินนารีมา
เราเขาเห็นเราหรือเปล่า
เห็นเขาก็แบบ
แต้มบุญสูงมาก วันนี้ก็คือพกน้องมาด้วย
ใช่ค่ะ
น่ารักเลย
ขยอมาให้สัมภาษณ์ที่สิงคโปร์ว่าเนี่ยถ้าคุณจะเปรียบเทียบว่าคุณแบบเป็นสุนัขจะเป็นพันธุ์อะไรดี เขาก็บอกว่าเขาเป็น Golden Retriever
ประกาศว่า YUGYEOM จะมาจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ไทยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาแล้วก็จะตามเขาไปทุกประเทศเลยค่ะ
ชอบ YUGYEOM แต่ให้เป็น main fan นะคะ ไม่ให้เป็นลูก
ทีมแฟนค่ะ ทีมแฟนค่ะ
ตีกันเลยเหรอ stage ในครั้งนี้เนี่ยอยากจะเห็นแบบโชว์พิเศษอะไรไหมคะ
อยากเห็นน้องขยอมถอดเสื้อค่ะ
ถอดเสื้อเท่านั้นค่ะ อยากเห็นด้วยตาเนื้อของตัวเอง
เพลงไหนของ YUGYEOM ที่ฟังแล้วรู้สึกว้าวทุกครั้งคะ
ที่ชอบมากๆจริงก็จะเป็น Running to the Rain ค่ะ ชอบท่าเต้นชอบแบบทำนองชอบจังหวะเขาอะแล้วก็เสียง
Love the Way ก็เป็นดนตรีที่แบบสนุกสนุกค่ะแบบโยกตามได้อะไรอย่างนี้
สมมติว่าหลังจบคอนเสิร์ตมีโอกาสอยากจะพาเขาไปเที่ยวที่ไหนคะ
พาไปเที่ยวสวนสัตว์ละกัน
อยากพา YUGYEOM ไปดูหมูเด้ง ดูผิว glass skin ของน้องหมูเด้งแข่งกับพี่อุ๋ยพี่ YUGYEOM อีกทีถึง
ใครจะ glass skin กว่ากัน
แน่นอน
ถ้าได้เล่นเกมจ้องตากับ YUGYEOM เป็นเวลา 1 นาที คิดว่าเราหรือ YUGYEOM จะเป็นฝ่ายที่ชนะ
เราแน่นอน
YUGYEOM จะชนะค่ะ เพราะเราจะตายตั้งแต่วินาทีแรก ซ้อมกันก่อนไหมเรามา
เริ่ม <laughs> เปลี่ยนความรักของเราเป็นเงินในบัญชี เราอยากจะซื้ออะไรให้กับ YUGYEOM คะ
ซื้อเราได้ไหมคะรอเล่น
อยากจะซื้อโลกทั้งใบให้กับ YUGYEOM ค่ะ ทุกคนออกไปค่ะ เดี๋ยวฉันจะซื้อให้เอง
เพราะอะไรถึงเราแบบว่ารักเขาจนถึงขั้นแบบตามเขาไปทุกที่แบบนี้คะ
ก็สดใสดูเขาดูไม่เครียด
เต้นเก่งค่ะ แล้วก็มีความตลก
ใจดีแบบว่าคิดบวกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอ 3 คำให้กับ YUGYEOM หน่อยค่ะ
Proud of you ค่ะ จึ้งมากๆ เก่งมากๆ
หล่อหล่อหล่อเก่งมากลูก
หล่อมากครับ
คิมยุกยิก
รักนะครับ
รักที่สุด
We just need one minute.
สวัสดีครับ YUGYEOM ครับ มาครั้งนี้มารอบนี้คิดถึงอะไรเป็นพิเศษในเมืองไทยฮะ 하나 보고 싶었어요.
คือผมมาอยากเจอน้องฮิปโปอ่ะ
หมูเด้งหมูเด้ง
ถูกต้องหมูเด้ง
ไปกันเลยไหมฮะ
พักท่านไปกัน
지금요?
ตอนนี้เลยเหรอคะ ไปไหมใครเลยไปด้วยกันไป
We just need one, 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 one minute. We just need one, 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 one minute. 기념일마다 찍은 사진 보다가 밤꼴딱 지새꺼네. 그래 그때가 좀 그립고네. 살짝 눈물이 핑 도네. 대화가 필요해. 가지 말고 일로와. 우리 얘기 좀 해. 10분 한 1분만. 우리 사이 좀 더 좁혀 나아갈 수 있게 나갈 수 있게. 아무 말도 하지 말고 너를 안아줄게. Yeah.
Baby ของอากาเซ่
ความหล่อของ YUGYEOM จะไปสุดที่ตรงไหน
หล่อที่สุดในย่านนำยางจู มดตัวน้อยตัวนิด
มดมีฤทธิ์น่าดูยู
ขอเป็นนกน้อยของขยอมตลอดไป เย้
รักขยอมไม่เคยเสียใจเลยสักวัน เสียแต่เงิน
ได้เห็นน้องขยอมเติบโตมาท่ามกลางความรักแบบนี้ แค่นี้หมัมหมี่ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ต้องขอปรบมือให้ผู้จัดเบคสำหรับคอนเสิร์ตสุดพิเศษในครั้งนี้ด้วยนะคะ และครั้งหน้า FANVERSE จะไปบุกงานไหนคอนอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะ สามารถดูรายการย้อนหลังและอัปเดตข่าวสารทุกช่องทางของ MONO29 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย